ดอกใหญ่ขนาด ครับ ครับ
<laughs> มีดเกือบหล่นหายอีกละ ครับ โอ้ย งาม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ฮักและคิดถึงหาทุกท่านครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ วันนี้เข้าป่าเข้าดอยตามแม่ออนเนาะ ครับ
จ้า
นี่ครับ หาเห็ดหยังสะเด็ด ก่อแดงเห็ดทั่วไปเนาะ
ก่อแดงจะมีให้เก็บอยู่บ่เนาะจ้าเนาะ
ครับ เอาไปลุ้น
ป่าใหญ่นะสองบ่าวเนาะ
ครับ ไปลุ้นหากันเรื่อยๆครับ
จ้า
จะได้กี่ดอกเนาะ
ยามได้ ครับผม สิได้เหลือดอกเดียว
ครับผม
โอ้ย อีกดอกอยู่จ้ะ ครับ มีให้เก็บเรื่อยๆอีกดอกเนาะ
ครับ
คิดว่าเลยนั่นเด็กของมาก็เห็นแล้ว
อ่อนแข็งหน่อยเนาะ ต้องเลาะไปไกลครับ
ตั้งเก็บเห็ดได้เต็มตามื้อนึงนี่ไป 500 600 ครับ ผมบ่ฮู้จ้ะนี่
ต้องเตียวไกลหน่อยเนาะ
ป่ามันกว้างเนาะจ้ะ
ต้องหมั่นเตียวครับ
มัน
มันเตียวมันย่างก็ได้อยู่ครับ ขี้คร้านเตียวก็บ่ได้แล้วเนาะ ครับ
นี่ไป
ดูนี่เด้อ
กลางเว็นมาก็แดดฮ้อน
ครับ
ตุ้มงามนี่จ้ะ เบิ่งหนึ่งที่ตุ้มนึง
โอ้ นี่ครับ นี่เนาะ
แอบอยู่นี่เนาะ อยู่บ่
ใบไม้มันปกเนาะ
จ้า
ต้องหาไว้ดีๆครับ กี่ดอกแซด
สองดอก
โอ้ ปวดตา เหมาะขนาดเนาะ
จ้า
ครับ นี่ครับ บ่าวไซสาวแนทขอฝากช่องใหม่เน้อนะครับ ช่องสำรองเนาะ
จ้า
ครับ ช่องคนบ้านป่าพาลุยเน้อนะครับ ทางเพจทางยูทูบนะครับ
ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้สาวแนทนำแน่เด้อจ้า อีกช่องหนึ่งเนาะ
ครับ เป็นช่องสำรองเนาะ ครับผม ครับ
จะมีคลิปให้เบิ่งคือกันเนาะจ้า
ครับ ทางปุ้นมีก่อแซด นี่เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน
อ้าว ปานนี้ละ แต่จูมๆให้วันนี้เนาะ
มื้อนี้มาตุ้มหาหลายหลาย
ครับ ปะก็หันก็
โอ้ย แอบแอบ
โอ้โห กอต้นกอเลยครับนี่นะ
นี่ต้นกอนะจ๊ะ
ครับ
โอ้ พี่ดอกนึง แอบค่ะ โอ้ แอบเนี่ย แต่ว่าคือออกมาเห็นดีๆ อันนี้ต้นกอ
ครับ
บ่แม่นบ่มีหน่วยเนาะนี่เนาะ
ครับ แอบก็
ส่องมาเห็น อุ้ย โอ้ย อันนี้คือดูเขาเหยียบ
แมงกินบ่
แมงกิน
<laughs>
คอเพิ่นหัก
ครับ ขอบคุณครับ แอบนี้ละ ครับ สองตูมครับ
สามก่อนเลย
สาม
แต่ว่าเอาไว้ก่อนมันหน่อยจ้ะ
ครับ
นี่นะ นั่น หาสิแตกแล้ว จุ่มตัวนี้ โอ้ย บาน
ดอกบาน ครับ ครับ
กำลังสิบานเนาะ แอบอยู่นี่
จุ่มขนาด บานงาม ตูม ตูมใหญ่ขนาด บานแตกครับ โอ้ ขาครับ ดอกครับ บาน ครับ
นี่ดอกน้อยอยู่
นี่ก็
น้อยอยู่ เอาไว้ก่อน
ขายาว ดอกเดียวครับ ตากแดดครับ สามดอกครับ ครับ
เอาได้ก่อน
กี้ กี้ กี้
จุ่มมันออกหน้าหนาวเนาะ
ครับ
มันออกปลายปี ต้นปีซะเนี่ย ขึ้นมาบ่ใครเห็นเลยจ้ะ ฮ่มนี่ มันมาออกดอกแตกเนาะ แต่งานเป็นจุ่มเนาะ
ครับ
นี่นะ ไม้เขาเนี่ยปุ๊บ
โดนไป
หักเลย เอาไม้เปาะมึงว่าใบไม้มันนุ่นๆ หักซะ
เจออีกสองดอก แตก
ขนาดบานใหม่ๆ เป็นดอกใหม่เลยนะจ๊ะนี่นะ
ครับ
สีสันแปลกตาบ่ ท้องขาวงามเนาะ
ครับ
ดอกนี้ก็สิ
สามดอก ดอกมันจะบานแล้วเนาะ
จ้ะ บ่ได้
ครับ
ปกติผมนี่มีแต่สองบ่าวเลยเนาะ มาเบิ่งเนาะ ครับ นี่จ้ะมึง
บานเท่าละ
มันอยู่ในหลืบบ่แนมบ่เห็น
นี่ครับ แตกมันนะ ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ ครับ ดอกใหญ่ขนาด ดอกครับ ครับ บาน
นี่เหลือบาน
เราใส่มา ดอกเหมาะๆ
โอ้ย งามเลยเนาะ
ครับ
ป๊าดจ้ะ อ่อนงามค่ะ
ครับ ดอกนึง ครับ จูมเดียวหอมนี่นะ บานอีกแล้ว
<laughs> ได้บ่เนาะ ขาวอยู่เนาะ
ครับ
อุ้ย ลูกนี้คือบานหลายแท้เนาะ
ครับ
ได้บ่
เหี่ยวแล้วเนาะ
เหี่ยวแล้ว
ครับ
โอ้ย ออกจากบ้าน
บานละ
ปีที่แล้วเก็บได้เป็นสันๆ เนาะ โฮมอยู่นี่ ปีนี้กำลังเห็น
สองดอก
เพิ่นมักจะได้ออกในโพนเนี่ย อยากบาน
บาน
โอ้ย คือจะสีบานนี่นะ
ขาวอยู่ครับ
เนาะ โอ้ งาม
ดอก
นี่ก็บาน
แอบอยู่ขอนไม้ กิ่งไม้เนาะ ครับ ยังจูม
เลยนี่ สองดอกก็นะ เอามีดอยู่ใส่
มีดที่ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ เจอเอามีดมาแล้วครับ
<laughs> มีดเกือบหล่นหายอีกอะ ครับ โอ้ย งามค่ะจ้ะน้อง จะได้อันนี้คือบานไวแท้ มื้อนั้นคือบ่เห็น เดี๋ยวนะจ๊ะ โอ้ เกือบหนึ่งดอกมันแล้วนี่
ครับ
เป็นหนึ่งในอยู่เนาะ
ครับ
เอา มีหาอีกล่ะ
อ้าว นี่เหรอ เน็ตมา
เอา
บาน
งาม
ครับ
ปุ่นดอกนั้นได้บ่
ครับ นึ่งได้อยู่ครับ
ตอนนี้ได้กินนี่เด้อตัวนี้ นึ่งหวานดี ได้อยู่เนาะ
ครับ บาน
อันนี้จุ่มหนึ่งเดี๋ยวออกละ
มีสองจีเนาะ
เสียดายเพิ่นจีหน่อยเนาะ
ครับ
เอาวะ
เอาเลยเลย แมงกัดเนาะ ครับ ผมจะเหมาะเนอะ ดอกนะครับ เหมาะครับ น้อย ดอกบานแล้ว มาใส่เก็บไปทางหลุม
เอาใส่เก็บทางหลุมมาเนาะ
ผลงานของเฮาครับวันนี้
จ้า
กะต่าเหลือน้อยลงน้อยลง
<laughs> ไปตามอันนี้เพิ่นแล้วเนาะ
ครับผม ใกล้หมดฤดูแล้วเนาะ
เห็ดออกมาหลายมื้อแล้วเนาะ ครับ จ้ะเนาะ เริ่มห่างห่างไปห่างไป
ครับผม
เหลือแต่เห็ดน้ำหมอกแล้วจ้ะบัดนี้ อันนี้เห็ดน้ำฝนก็สิหมดแล้วเนาะ
ครับ
เหลือแต่มื้อ
เห็ดดินเห็ดหยังก็บ่ได้เก็บแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่เห็ดดินแล้วครับ นี่ก็เห็ดก่อแดงออกห่างๆ
ถึงบ้าน
พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับ ครับผม นี่ก็ได้ต่าป๋ายน้อยครับเนาะ
จ้า
ต่าน้อย
ต่าน้อยมากก็บ่เต็มเนาะมื้อนี้
ดอกบานครับเนาะ
จ้า
ครับผม ครับ วันนี้ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านปิ๊กจองก่อนเน้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เน้อนะครับ วันนี้ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า